สุดยอดครับ รถชน
อี อี มึง อี
เอา
ปีด ปีด
What?
사랑하기엔
Merry Christmas
ยัง
ยัง
มาซื้ออุปกรณ์
เป็นร้านที่มาทุกปี
ทุกปีจริงๆ
ทุกปีเทศกาลพิจิเขาเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า
ไป
Feel like falling deeper.
คนมาก็เลยร่วมเลย
Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어.
ปีด ปีด
What?
อ๋อเขากำลังจัดอยู่ก็เลยปี
อ้าว ไงต่อครับพี่ฮัน
มาใหม่
<laughs>
พี่จีดูไว้ก่อนไหมล่ะ
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼 바보 같은 생각이.
ครับได้ครับ
ค่าเจ็บตัวทั้งหมดอยู่ที่
สี่สองแปดศูนย์
ใช่ค่ะ เพิ่มไหมลาเวนเดอร์
สี่สองแปดศูนย์
ครับผม
ใช่
อันนี้รวมลาเวนเดอร์แล้วใช่ไหม
ย
ยังครัับ <laughs> ใจเย็น
ง อันนี้คือแค่ป๊อปปี้อย่างเดียว
ป๊อปปี้ป๊อปปี้กับเดซี่
อ่าป๊อปปี้กับเดซี่สี่สองแปดศูนย์
ใช่ได้เดซี่กลับไปแล้วสี่สองแปดศูนย์
ถ้ารวมลาเวนเดอร์แล้ว
หกสี่สองห้าครับ
หกสี่สองห้า
อย่าตกเลย
หกสี่สองห้า
อ่า
ครับ
ยังไงก็ได้ครับเพื่อความสุขของเขา
อุ้ยฟ้าค่ะ ฟ้าค่ะรวยไม่ไหว โอ้ย มีเงินเป็นปึกเลยเหรอคะป๋า
อย่าพูดไป เดี๋ยวมีญาติมาเยี่ยม ตั้งใจขายของนะคะ
사 만으로도 좋은
ขณะนี้เกิดอะไรขึ้นครับพี่ฮั่น
ผิดทาง รอบแรกผิดวัน ตอนนี้ผิดทาง
แล้วจะเจออะไรอีก
ผิดเวลาก็ผิดละทีเนี้ย
จังหวะดีมากครับ
ไปปุ๊บ
ผิดทางอีก อ๋อ ไปสะพานควาย ไปไปไปทางเขาผิดทาง จริงๆมันต้องลงข้างล่าง
เหรอ
ใช่ จริงๆมันต้องลงข้างล่างเนี่ย แม่งรวยๆแล้วจะทุบตรงนี้ทิ้งเนี่ย
หลงทางยังหาเจอ
แล้วหลงเธอจะทำยังไง อะไร
ผิดอีกแล้วเหรอครับ
ไม่อีกแล้ว
Come with me. Can't you hold my hand and leave? 근데 있잖아 너라면 다를까 생각이 들어. 해볼까 말까 내 다리가 걸어 가는 방향이 어디
ร้านดอกไม้ปิด
เอา
จังหวะดีเหลือเกินนะครับวันนี้
เปิดร้านหนึ่งปิดร้านหนึ่ง แล้วทำไมเที่ยวไม่โทรหาพี่ก้อย
เอ้าหนูบอกพี่ก้อยแล้ว
โทรถามเขาสิ บอกพี่ก้อย หมายถึงว่าบอกเขาว่าจะมาเหรอ
ใช่แล้วเขาบอกว่าโอเคได้ค่ะอย่างเงี้ย
ก็ถามเขาสิ ให้เราเกิดมารักกัน
เอาครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่มาที่สวนจตุจักรนะครับตะกี้เดินผ่านร้านต้น Christmas ซึ่งร้านต้น Christmas เนี่ยเปิดนะครับ แต่ว่าร้านดอกไม้ที่พี่จีจะมาปิดนะครับผมก็จะต้องมาอีกรอบที่สามหรือไม่โปรดติดตามชมตอนต่อไป
Way I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas In my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset
ต่อจากนี้จะเป็นการซื้อแล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะเจ็บตัวเยอะแค่ไหน ซึ่งต้องบอกว่านี่คือพึ่งที่แรกนะจ๊ะ พร้อมหรือยัง Are you ready?
Let's go.
Are you ready?
Yeah.
No, I'm not ready. Let's go.
is falling, or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right. Dance, dance, Now this Christmas, we're gonna dance. We're gonna dance, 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 Come on.
Okay.
Dance. We're gonna dance, dance, have a good time. Dance, dance, all night long. We're gonna dance, dance, and have a good time. I think Santa's gonna come and join us in this.
อยากได้ลูกนี้เหรอครับ
อะไรนะ
อยากได้ลูกนี้เหรอฮะ
ใช่ ที่เขาแอบออกมาจากต้นให้แล้ว
อ๋อ <laughs> เด็ดเด็ดจากต้น
ใช่เด็ดจากต้น
Be Christmas in my heart, but this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Happy มาก ชอบมาก น่ารักอ่ะเนี่ย
Hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
ค่าเสียหายวันนี้เป็นยังไงครับพี่อัน
โอเค
โอเคคือ
หลักพัน
หลักพันใช่เหรอครับ
ใช่ ใช่ เพราะว่าบอกแล้วว่าแบบ คือปีที่ผ่านมามันประมาณสามหมื่นกว่าบาทในการจัดก่อนหน้าเนี้ย แต่อันเนี้ยก็คุยกันว่าเนื่องจากปีเนี้ยมันก็เหมือนเคยจัดมาแล้วไม่อยากให้เสียเงินเยอะอะไรเงี้ย ให้งบไว้หลักพัน ใช้งบได้คุ้มค่า
ครับผม
นะครับก็อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้า บาท
อันนี้อันนี้หลักยังหลักพันใช่ไหมฮะ
<laughs> อีกนิดนึง
ถือว่า
อีกนิดนึงเสียหลัก
It will always be Christmas in my heart, but this year I wanna Hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas.
เกิดอะไรขึ้นครับพี่ฮั่น
รถชนครับ สุดๆไปเลย
วันนี้เจอแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
สุดยอดครับ รถชนคันนี้ครั้งแรกครับ ก็พี่เขาถอยมา อ่ะเดี๋ยวเรียกประกันมานะครับ ก็เดี๋ยวดูกัน
พี่ฮั่นครับชาวเน็ตถามว่านี่คอนเทนต์เหรอครับ
คอนเทนต์อะไรครับ ไม่คอนเทนต์ของจริง ของจริงครับ ไม่คอนเทนต์ อันเนี้ยของจริงเลย ไม่มีเวลามาคอนเทนต์ตอนเนี้ย
พระเจ้าช่วย
หนัก หนักอยู่นะ
ลูกชายคันนี้ยังไม่เคยชนเลยใช่ไหมครับขอสามคำครับ
ฮะ
ขอสามคำครับ
สนุกจัง
<laughs>
มีสองคำ มีสามคำ สนุกจังกับ
กับ
เดี๋ยวมึงตาย
<laughs>
หมายถึงคนถามนะ
พี่ๆยังไม่กลับอีกเหรอครับ
ยังครับ ตอนแรกคิดว่าจะต้องกลับบ้านแล้ว ก็เกิดเหตุการณ์นิดหน่อย พี่จีเขาอยากมาเพราะว่ามันมีของแต่งบ้านที่ต้องดู แต่ว่าตอนแรกพี่จีก็น่าจะอยากกลับแหละ แต่ผมคิดว่าอยากทำอะไรให้มันเสร็จไปเลยแล้วกันนะ นะ โอเคไหม โอเคกับคนชนอะ อยากพูดอะไรกับเขาไหม
อี
ไปละ
มึง
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어. 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼. 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 거. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and leave? 근데 있잖아 너라면 다를까 생각이 들어. 해볼까 말까 내 다리가 걸어 가는 방향이 어딘지 서로 궁금해져 버려. 애써 맘 졸여. 하늘만 보면서 언제쯤 알게 될까. 너도 나와 같은 생각.
พี่จีเชือกอันนี้เป็นมัดแก้วยังไงครับเนี่ย
ให้มันแบบโบเล็กๆน่ารักน่ารัก สมมติ อย่างเงี้ย แล้วก็ พออย่างนี้ใช่ แล้วก็ เอาไป เพราะว่าอันนี้มันตัดไม่ได้ตอนเนี้ย แล้วให้มันแบบโบเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่แก้วสีนี้นะ
อ๋อ โอ้ครับ
แก้วแบบแดงเฮ้ยแต่อันนี้ก็น่ารักว่ะ
อุ้ย
น่ารักเนาะ
งั้นก็เอาไปทั้งคู่เลยไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาแค่อันเดียว
<laughs>
With me. Can't you hold my hand?
อยู่จนปิดแล้วเนี่ย ได้เยอะมาก ได้ทั้งของ ได้ทั้งเรื่อง
Not gonna do another pick and choosing.
เราจะจัดต้น Christmas กั
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำขนองนองตะลิ่ง
น Christmas มันไม่ได้ร้องแบบนั้น
ต้องร้องยังไง
We will whatever the Christmas, Christmas, Christmas. We will whatever the Christmas and a happy New Year.
นั่นคือ Happy New Year
อ๋อเหรอ อ๋อ ไปจัดต้น Christmas กันดีกว่าครับผม
จะต้น Christmas ครั้งแรก ว้าวขโมย
วู้
ว้าว
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up
พี่จีอยากได้ bubble เพิ่มครับ
อันนี้นี่ถือว่าเป็นนางเอกของงานนี้เลยไหมครับ ชิ้นที่พี่ฮั่นถืออยู่
จริงๆจะว่าเป็นนางเอกก็ใช่ แต่ว่านางเอกของงานคือนี่ครับ
สภาพ
Before, as they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. Oh, oh. We're chasing snowflakes as they're falling down and follow Rudolph all across the town. Later we meet under the mistletoe while Santa's busy saying ho, ho, ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake, and then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friendly face. And later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Merry Christmas Day. A Merry Christmas Day. Oh, ooh, oh, oh, yeah. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As we walk from house to house to wish us all a Merry Christmas.
ยาตอน
จัดเสร็จแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบเราจัดต้น Christmas เสร็จแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ก็ปีนี้ก็เป็นความทรงจำที่ดีอีกปีหนึ่งสำหรับ Christmas Merry Christmas ทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะคะ แล้วก็ Happy New Year ด้วยนะคะ สองพันยี่สิบสาม ขอให้ทุกคนรวยๆ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกคน คนดูทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง IPH Official ของ HunzGmemo นะคะ
สำหรับผมนะครับผมก็ขอบคุณขอบคุณนะครับผมขอบคุณคนดูทุกคนนะครับที่มากด subscribe ที่ช่อง IPH Official นะครับผมรวมถึงมาดูโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเรานะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนพวกเราโดยตลอดมาบางคลิปมันอาจจะมีหลักพันบางคลิปมีหลักหมื่นนะครับบางคลิปมีหลักแสนแต่เราก็ยืนยันว่าเราจะพยายามทำมันต่อไปแล้วก็ทำมันออกมาให้ได้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ก็เรียกว่าเป็นโมเมนต์ดีๆที่เราก็อยากเก็บไว้เพื่อที่จะให้ตัวเราดูแล้วถ้าคนดูทุกคนมีความสุขพวกเราก็แฮปปี้นะครับผมหวังว่าปีใหม่
ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมหวังว่าปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม เราจะสร้างความสุขให้ทุกคนได้นะครับก็ขอบคุณแฟนๆทางช่อง IPH Official ทุกคนด้วยนะครับผมเราลืมบอกอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง ไอพี
ไอ พีเอช Official
เอช Official ด้วยแล้วเจอกัน บ๊ายบา
Bye.
ย
Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard.
เฮ้ยดาวเดอะสตาร์
เพื่อดาวดวงนั้น
เพื่อดาวดวงนั้น
ที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้น สวัสดีครับผมฮั่นหนุ่มเท้าไฟหัวใจไม่เคยหยุดฝัน
No, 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 no. ดังเด้อขอโทษ